สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับงวดประจำวันที่ 18 นะครับมกราคม 2567 เนาะวันที่ 19 นะครับเนาะนะครับวันที่ 19 นะครับ วันที่ 19 มกราคม 2567 นะครับก็จะเป็นหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับสายรูดเนี่ยก็ยิ้มเลยนะครับเนาะส่วนสายเจาะเนี่ยไม่แน่ใจว่าท่านใดที่ ได้เอาตัวเด่นไปเป็นแนวทางหรือเปล่าเนาะถ้าจะจับคู่ก็ตรงๆเลย 48 นะครับเมื่อวานนี้ก็ ในกลุ่มนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกหลายท่านมีโชคกันนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับให้ 4 กับ 8 ไปผลที่ออก 3 4 7 4 8 เนาะใครรูดที่ 4 เนี่ย เด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่ 4 7 4 8 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเอาตัวเด่น ประกบคู่เนาะก็ 48 ตรงๆนะครับ ส่วนในรอบลาวสตาร์ VIP ให้ 4 กับ 8 ผลที่ออก 3 2 8 กับ 1 1 4 ไม่มานะครับใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 28 นะครับผม ก็ ยินดีกับพี่สมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม วันนี้ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับผมเนาะก็วันนี้จีนในรอบ VIP นะครับพี่ๆจีนในรอบ VIP แตก 3 ตัวนะครับแล้วก็ 2 ตัวเด้งบนล่างเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเพราะว่าผมให้ 3 กับ 9 นะครับให้ 3 กับ 9 รูด 9 เนาะก็ยินดีด้วยนะครับผมสลับจีนเช้า VIP ส่วนแนวทางของ ลาวสตาร์วันนี้ก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคไว้เช่นเคยสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับ เพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ วันนี้หวยลาวสตาร์นะครับ ที่ผมคิดคำนวณได้ก็จะเด่นในที่ เลข 2 กับเลข 6 นะครับผมสายรูดให้ไปที่เลข 2 ให้ไปที่เลข 2 นะครับ 24 27 28 64 67 68 3 ตัว 6 2 4 นะครับผม อันนี้หวยลาวสตาร์นะครับ บ่าย 3:45 นะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP ได้เด่น เลข 3 กับเลข 7 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 3 31 32 38 71 72 78 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 7 32 นะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาเด้งๆทั้ง 2 รอบก็แล้วกันนะครับ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ